สวัสดีครับพบกับสุรุคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนรูเบน อโมริมพร้อมลากุนซือแมนยูหากถูกมองไม่ใช่คนที่เหมาะสมแล้ว รูเบน อโมริมเฮดโค้ชแมนยูนะครับยืนยันว่าตัวเองพร้อมที่จะอำลาปีศาจแดงหากถูกมองว่าไม่ใช่คนที่เหมาะสมกับตำแหน่งดังกล่าวอีกต่อไปแล้ว โดยแมนยูนะครับภายใต้การคุมทัพของอโมริมต้องจบซีซั่นนี้ด้วยมือเปล่าหลังพ่ายแพ้ต่อสเปอร์ 1-0 ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมา ขณะที่ผลงานในพรีเมียร์ลีกปีศาจแดงก็อยู่ในอันดับที่ 16 ของตารางคะแนนณขณะนี้ และนั่นหมายความว่าพวกเขาไล่ไม่ทันในโควต้าในการไปเล่นในศึกฟุตบอลยุโรปรายการใดๆในฤดูกาลหน้าแล้ว ล่าสุดอโมริมนะครับที่เพิ่งเข้ามาคุมทีมแมนยูเมื่อเดือนพฤศจิกายนกล่าวถึงเรื่องอนาคตของตัวเองกับทีมว่าตอนนี้ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อปกป้องตัวเองมันไม่ใช่สไตล์ของผมผมไม่มีอะไรที่จะแสดงให้แฟนบอลดูตอนนี้ผมต้องการแค่ศรัทธานิดหน่อย ผมเปิดกว้างเสมอถ้าบอร์ดบริหารและแฟนบอลรู้สึกว่าผมไม่ใช่คนที่เหมาะสมแล้วผมก็จะไปในวันถัดไปโดยไม่พูดถึงค่าชดเชยใดๆแต่ผมจะไม่ลาออกอีก ผมมั่นใจในงานของตัวเองอย่างที่คุณเห็นผมจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรในวิธีการทำงานของตัวเอง ผมซื่อสัตย์กับผู้คุณเสมอมาเราทำผลงานได้ไม่ดีในวันนี้แต่เราก็ดีกว่าคู่แข่งผมคิดว่าวันนี้ไม่ใช่วันนั้นเราไม่ได้สมบูรณ์แบบเรายังต้องปรับปรุงอีกมาก โอ้โห บอกได้เลยนะฮะแฟนๆว่าอย่างไรนะครับอโมริมยอมออกนะฮะถ้ารู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับแฟนบอลและบอร์ดบริหารนะครับ แล้วก็ยังพูดอีกนะครับว่าการทำงานยังเหมือนเดิมนะครับจะไม่เปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานของตัวเองนั่นก็คือหลัง3คนนะฮะมั่นสิไหวอยู่บ่ล่ะครับพี่น้อง แฟนแมนยูว่าอย่างไรล่ะครับ ด่วนบรูโน่ เฟอร์นันด์พร้อมย้ายทีมหากแมนยูต้องการเงินจากเขาหลังจากพ่ายแพ้ในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับกัปตันทีมบรูโน่ เฟอร์นันด์ก็พร้อมที่จะลาแมนยูหากสโมสรต้องการขายเขาเพื่อนำเงินมาเสริมทัพโดยมีข่าวเชื่อมโยงกับลีกซาอุดิอาระเบียบรูโน่เปิดใจนะครับหลังแพ้นัดชิงผมเป็นคนพูดตรงเสมอนะถ้าแมนยูคิดว่าถึงเวลาแยกทางกันเพื่อที่จะหาเงินหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องยอมรับบางทีฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้ผมพูดอยู่เสมอว่าจะอยู่กับสโมสรต่อไปจนกว่าสโมสรรู้สึกว่าถึงเวลาที่ต้องแยกทางซึ่งผมยังอยากพาแมนยูไปให้ได้ไกลกว่านี้นะแต่นี่แหละฟุตบอลเราไม่มีทางรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเรียกได้ว่าโอ้โหเหมือนทีมจะแตกยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะแฟนๆโอ้โหบรูโน่ก็อยากจะอำลาเหมือนกันนะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะ ที่ผ่านมามีโชคช่วยคีนจวกแมนยูยับหลังพ่ายสเปอร์นัดชิงดำยูโรปาลีก นัดชิงโชคไม่ช่วย รอยคีนนะครับตำนานแมนยูออกมาสับอย่างหนักหลังพ่ายให้กับสเปอร์นะครับล่าสุดนะครับสำหรับแมนยูในนัดชิงชนะเลิศของยูโรปาลีกโดยเปรียบเปรย ด้วยว่านี่มันไม่ใช่เรื่องดีแน่ถ้าหากต้องหวังพึ่งให้แฮร์รี่แม็กไกวร์มาช่วยทีม รอยคีนตำนานกองกลางของแมนยูนะฮะกล่าวว่าที่จริงก่อนหน้านี้ปีศาจแดงก็ไม่ได้มีฟอร์มที่ดีนักกับการเล่นเกมทั่วยุโรปหลายนัดและแค่มีโชคช่วยเท่านั้นที่ให้ได้มาถึงรอบชิงชนะเลิศได้ ในขณะที่แมนยูนะครับมีผลงานที่เลวร้ายในศึกพรีเมียร์ลีกแต่ในยูโรปาลีกพวกเขาทะลุมาถึงรอบชิงดำได้ในสภาพที่ไม่แพ้ใครในรายการดังกล่าวแม้แต่นัดเดียวด้วยแต่ทีมของกุนซือโรเบน อมริมก็มาปาชัยต่อสเปอร์ 1-0 ในนัดชิงดำ คีนเปิดเผยต่อว่าจากตอนแรกที่คุณคิดว่าแมนยูคงไม่มีทางแย่กว่านี้ได้อีกแล้วแท้ๆแต่นั่นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับพวกเขามาตลอดทั้งฤดูกาลนี้ก่อนหน้านี้พวกเขาก็มีผลงานในเกมทั่วยุโรปเป็นตัวช่วยและมันก็คอยลบรอยร้าวขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นภายในแมนยูตลอดช่วงที่ผ่านมาพวกเขาเป็นทีมที่ถูกเอาชนะได้ง่ายมาตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาก็มีโชคอยู่บางครั้งกับการเล่นเกมทั่วยุโรปและคืนนี้ก็เป็นอีกครั้งที่พวกเขาทำได้ไม่ดีเพียงแต่โชคร้ายที่หนนี้พวกเขามีโชคไม่มากพอพวกเขาไม่ได้แสดงเห็นถึงคุณภาพที่ดีพอและมานั่งสำรองก็มีตัวเลือกไม่มากนักด้วยถ้าคุณต้องหวังพึ่งแต่แฮร์รี่แม็กไกวร์เป็นคนช่วยกอบกู้สถานการณ์แล้วก็มันก็แปลว่าคุณมีปัญหาแล้ว คนที่ใช่บรูโน่ยังหนุนอโมริมคุมแมนยูต่อแม้ผลงานย่ำแย่ คุมทีมต่อไปบรูโน่ เฟอร์นันด์ครับมิดฟิลด์แมนยูยังกางปีกปกป้องรูเบน อโมริมพร้อมบอกว่าไม่ได้สนใจเรื่องเงินเป็นหลักเกี่ยวกับเส้นทางการค้าแข้งของตนบรูโน่ เฟอร์นันด์นะครับกองกลางกัปตันทีมแมนยูแสดงความเชื่อมั่นที่ว่ารูเบน อโมริมยังสมควรได้เป็นกุนซือของแมนยูต่อไปอโมริมพาทีมทำผลงานอย่างย่ำแย่ในลีกจนทำให้ปัจจุบันทีมจมอยู่ในอันดับที่ 16 ของตารางคะแนนซ้ำร้ายล่าสุดยังชวดแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกอีกซึ่งมันก็ทำให้เกิดการตั้งประเด็นขึ้นมามากว่าเขาสมควรได้รับโอกาสต่อไปหรือไม่ ผมคิดว่ารูเบน อโมริมคือคนที่ใช่สำหรับเราแล้วแหละผมไม่คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้มันสะท้อนถึงคุณภาพที่แท้จริงในการเป็นผู้จัดการทีมของเขา ผมคิดจริงๆว่าเขาคือกุนซือที่เหมาะสมสำหรับอนาคตของสโมสรฟุตบอลแห่งนี้บรูโน่ระบุมิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสเสริมได้ว่าสำหรับตนแล้วเงินไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดท่ามกลางกระแสข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายทีมของเขาที่มีออกมาเรื่อยๆสำหรับผมแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่เรื่องเงินแม้แต่นิดเดียวถ้าผมอยากจะย้ายออกจากทีมเพราะเรื่องเงินแล้วก็ผมก็มีทางเลือกที่จะย้ายออกไปเสมอแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นหลักสำหรับผมสิ่งที่ผมต้องการคือการได้แชมป์และมีส่วนร่วมในบรรดารายการที่ดีที่สุด กานาโชพูดถึงอโมริมครั้งแรกปมถูกจับนั่งสำรองแมนยูเมื่อแชมป์ยูโรปาลีก มาแล้วนะครับ กานาโชพูดถึงอโมริมครั้งแรกปมถูกจับนั่งสำรองแมนยูเมื่อแชมป์ยูโรปาลีกอเลฮันโด กานาโชนะฮะปีกทีมชาติอาร์เจนตินาของแมนยูให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับกับอัลบีเซเลเต้ทอล์กสื่อบ้านเกิดอาร์เจนตินาหลังจบเกมยูฟ่ายูโรปาลีก 2024-2025 รอบชิงชนะเลิศซึ่งแมนยูได้เป็นแค่พระรองชวดทุกแชมป์ในฤดูกาลนี้ แมนยูนะครับอันดับที่ 16 ในพรีเมียร์ลีกพ่ายให้กับสเปอร์ทีมอันดับที่ 17 ร่วมลีกไปแบบฉิวเฉียด 1-0 พลาดทั้งแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกและโควต้าไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทำให้ปีศาจแดงจะไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าเลยสักถ้วย ทางด้านอเลฮันโด กานาโชก็เป็นประเด็นร้อนในเกมนี้เมื่อถูกโรเบน อัมริมกุนซือแมนยูจับนั่งสำรองแม้ฤดูกาลนี้โดยลงสนามไปถึง 58 เกม ได้ออกสตาร์ท36 เกมแต่กลายเป็นเมสันเมาท์ที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาลงเล่นได้ไม่กี่นัดเป็นตัวจริงแทน ทำให้เลฮันโด กานาโชโพสต์ก่อนเกมลงสตอรี่ในอินสตาแกรมส่วนตัวว่าเป็นภาพที่เขาทำประตูได้ทั้งในเอฟเอคัพ รอบชิงชนะเลิศที่แมนยูชนะแมนซิตี้ฤดูกาล 2003-24 และคว้าแชมป์ล่าสุดของสโมสร ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ช่วงต้นฤดูกาลปีศาจแดงเสมอเรือใบสีฟ้า 1-1 ก่อนแพ้ดวลจุดโทษ 6-4 หลังจบเกมโรเบโตพี่ชายและเอเย่นส่วนตัวของอเลฮันโด กานาโชก็โพสต์สตอรี่ประชดโรเบน อมริม เป็นรูปน้องชายเดินผ่านถ้วยแชมป์ยูโรปาลีกพร้อมข้อความที่ว่าทำงานแบบไม่มีใครเหมือนช่วยทีมทุกรอบยิงได้2ประตูในรอบชิง2ครั้งหลังสุดแต่ได้ลงแค่19 นาทีแล้วก็ถูกโยนทิ้งไปว้าวฮ่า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  ล่าสุดนะครับอเลฮันโด กานาโชที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาในนาทีที่ 71 ก็ออกให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่แมนยูชวดแชมป์ยูโรปาลีกอีกแล้วว่าผมลงเล่นทุกรอบเพื่อช่วยให้ทีมเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศแล้ววันนี้ผมมีเวลาแค่ 20 นาทีส่วนเรื่องอนาคตกับแมนยูหลังมีข่าวว่าอาจจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้กานาโชตอบสั้นๆว่าผมไม่รู้ผมจะพยายามสนุกกับช่วงซัมเมอร์แล้วค่อยดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็จริงๆเนี่ยต้องให้เป็นตัวจริงเลยนะฮะกานาโชโอ้โหไปเอาเมสันเมาส์ลงได้ยังไงครับกูละเงิด นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 22 พฤษภาคมนะครับ